อ่าตอนนี้ก็ฮอดเวลาตรวจสอบเนาะอ่าความเรียบร้อยว่าหม่องไรมันเพมันพังก็ ตรวจสอบ เอา
เห็นไหม
ตอนนี้กางออกเบิ่งเนาะว่ามันโอเคบ่ใส่งานแบบเรียบร้อยดีบ่เนาะ ได้ให้สร้างเพิ่นเบิ่งเบิ่งตรวจสอบเบิ่งว่ามันเป็นจังได ตะพานบ่สบายดีพี่น้องตอนนี้ก็
ไปดิไปดิ
กำลังสิไปซ่อมแปลงแล้วเนาะ
ก่อนผมเบื่อ
นี่อุปกรณ์เนาะ สามสหาย
ไม่ซาเล้งให้หนูไม่เบิ่งเลย อ่านอาหารในการสอบแรกนี่
บรรยากาศบรรยากาศ อุปกรณ์เนาะ ครบเลยอุปกรณ์เนาะ เดี๋ยวไปหอนห่านเดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศในเบิ่งพี่น้องเนาะว่าเฮาสิไปเฮ็ดจังแหน่มื้อนี้ นี่คือบรรยากาศทางไปเนาะพี่น้องเนาะ อ่าทีมงานเนาะ สายก่อน บรรยากาศ สะอาดสะอาดนี่เนาะถนนหนทางประเทศไทยพี่น้อง ห่างจากหมองเฮ็ดงานก็บ่ไกลปานใด
ต้องไม่สร้างอะไรนะ
เออ โอ้วันนี้ต้องมีสร้างเหรอ
ต้องไปสร้างต้องสร้าง
จัดไปจัดไป วันที่สามสิบเนาะวันนี้เนาะ
สร้างต้องข่าวได้แล้ว
สามสิบกันยาปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดพี่น้อง แหม ฮอดแล้วฮอดแล้วสีแดงๆนี่แม่นโดนนี่
หลังนี่ข้างหน้า
หาเท่าไหร่ข้างหลังไปข้างหลังพุ่นก็ได้จอดพุ่นบ่
ไม่ออกมา
นี่พี่น้อง ถือว่าทำได้ดีเนาะพี่น้องเนาะอยู่บ่อนนี่เนาะ อันกับตลาดตลาดสตาร์เนาะ บรรยากาศ
สาวหลาย
เออ
สาวอยู่อ่านน้ำน้ำในพนักงานเนาะ เห็นบอกพนักงานครับสาว
แล้วสิออกไปทางหลังเนาะ มองจอดรถถือว่า
ย านรถยานรถมันปีนเลย
กว้างขวางพี่น้องเลย แหมออกมาทางหลังมาเนี่ย เจ็ดก็รถมาจอดไป เนี่ยมองนี่ก็ได้
ข้างหน้าข้างหน้า
เอาตั้งหนาครับคุณเนี่ย
หลังไหนได้ได้
มองผมนี่บ่ว้าย มาเบรกบ่กินนะ เบรกบ่กิน
ใส่ใส่เวรทั้งหมดเลยเนาะ
แหมฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย หลายจุดเนาะ นี่คืออุปกรณ์ของเราเนาะ นี่มีตู้เสื้อมีบันไดเนาะ อุปกรณ์ต่างๆนี่สร้างมาได้เนี่ยเรื่องสร้างนี่ไว้ใจสร้างเลี้ยงเนาะ สร้างเลี้ยงจัดให้ อ่าเบิ้งเบิ้งสถานที่กันเบิ้งมองไรเนี่ยเนี่ยเอาของลงก่อนเนาะสัน
เอาของตกก่อน
ของลงก่อน อ่าตอนนี้ก็ขนของลงจากรถเรียบร้อยแล้วพี่น้องนี่คืออุปกรณ์เนาะ
ก็เสื่อมได้แต่ว่า
อ่ามองไหนมองไหนแน่เนี่ย จุดที่เราจะเฮ็ดในมื้อนี้ก็ บ่หลายเนาะสองสามจุด
นี่มันต้อง มันต้องใหญ่ขึ้นไหมมั้ง
อ๋อ ครับผมแป๊บนึงนะครับ แป๊บนึงครับ
เดี๋ยวเอาทอเข้าก่อนละ
ครับผม โอเคโอเค
ปวดท้องห้องน้ำ
โอเคครับ
เปิดแป๊บหนึ่งได้ไหมล่ะ
มันเปิดเปิดเปิดได้ครับ
โอ้ลงมือเลยเนาะ
น้ำถั่วมันสร้างก็เปิดเกินมาเลย
อ่า
เดี๋ยวอยากสร้างก็มาเลยมัน
จุดที่เราสิเฮ็ดนี่ก็แม่น ของนั้นเนาะพี่น้อง น้ำหัว
คือใจสามมันกับ
ตอนนี้แม่นอ่า ต่อท่อเรียบร้อยแล้วทุกคนเนาะอ่าต่อเรียบร้อยแล้ว มีแต่ว่าถ้าท่อมันแห้งเนาะก็เปิดใช้งานได้เรื่อยเนาะเพราะว่าตัวนี้นะ กาวมันหลุดเนาะทุกคนเนาะอ่าท่อมันหลุด ท่อมันหลุดหม่องนี้เนาะอืม มีแต่ว่าถ้ากาวแห้งแล้วเปิดเรื่อยๆเนาะอ่าแล้วเปิดสวิตช์ไว้ก่อน อีกประมาณสิบนาทีเนาะทุกคนเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอ่าจุดที่เฮาสิเฮ็ดในมื้อนี้เนาะว่ามีบ่อนใดแน่เนาะ นะ ก็สิมีประตูเนาะทุกคนเนาะอ่า ประตูที่เป็น ล้อเนาะ ล้อมันหลุดเนาะทุกคนเนาะเนี่ย สไลด์ออกไปเนาะ อันนี้ จุดหนึ่งเนาะ แต่ว่าท่อประปานะเฮ็ดแล้วนะ ไอ้ทุกคน ตัวนี้สิเป็นอ่าห้านที่ อ่าเขาปล่อยให้เช่าเนาะแต่ว่าห้านที่ หม้องบ่าวเจอเฮ็ดงานหั่น แม่นนะ เฮ็ดงานอยู่หั่นเนาะอ่าแต่ว่าห้านนี้นี่เพิ่นได้ ปิดเนาะทุกคนเนาะให้ คนเช่าเนาะเออเปิดให้คนเช่าแต่ว่าที่นี่มันมีคน เขามาเช่าเนาะทุกคนเนาะ ก็เลยมาแปลงเนาะพวกประตูพวกน้ำพวกไฟต่างๆเนาะทุกคนอ่ามาแปลง เพื่อว่าให้เขาเช่าเนาะทุกคนเนาะอ่าเขาก็ได้มาแปลงมื้อนี้เนาะ แล้วพาไปเบิ่งอ่าจุด ที่ มาแปลงอีกจุดหนึ่งเนาะทุกคนเนาะก็คือประตูเรือนเนาะที่มันพังเนาะทุกคนเนาะ ไป อ่าเห็นบ่ ได้แล้วบ่ได้แล้วบ่ เดี๋ยวได้ท่อน้ำ
แต่ว่า
เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวปากาวมันแห้งก่อน
โอ้ว่าเจอหนึ่งพิษป่าที่เขาก่อน
เป็นยัง
นี่ยัง เอาเขาขึ้นจ้า แล้วก็
บ่จำบ่
ไม่ได้เอาเขาก่อน แล้วตัดตัวออก
ตัดออกสิ
ก็จะจับเลยหรอ
มันบ่จำนะมันสิรุดนะ บัดเวลาอยู่เขาจำแม่นบ่
มันก็จำเลยเนาะมัน
เออมันอยู่เขาจำเดี๋ยว
ฮะ
อยู่เขาจับ
มันก็เป็นอย่างนี้
หรือว่าเฮาง้างออกบ่จังเฮาจังเสื่อม
อืม อืมจะห่างไว้หนึ่งเลย ต้อง
บัดเวลาเฮาง้างออกก่อนบ่จังเสื่อม
มุกคอยห่างมันนี่
ก็บ่ไหลแม่นบ่
อืมคอยห่างมัน
ฮะ
นี่คอยนะ
ก็แบบนี้มันไหลอยู่นี่
มันเสื่อมง่ายแบบนี้
บ่นี่ยังเคยบ่จะจำปานใดเนาะ
อ่าได้ตัดติดตรงไม่ยาก
โอเค กำลังไหนเดียวบ่
เออไปเดี๋ยวง่ายหมูมันนี่
เออ ฮู้
ง่ายว่าจะ
สร้าง สร้างนี่สร้างเมื่อสีหรือว่าสร้างจำเป็น ไรเวิร์ดเนาะสร้างเนาะ เอามันลงอีกบ่ นี่
เออมันก็เหินเหมือนกัน
บ่เวลาดึงออกหันมึงเทื่อมันยืดขึ้นนั่นเด้
อืมมันก็มาทาง แน่นไปแล้ว แต่
น้ำเดือดได้ยังครับ
แป๊บนึงนะพี่ เดี๋ยวรอกาวแห้งก่อนประมาณห้านาทีครับ ตอนนี้เห็นเขาตามน้ำนะตอนนี้เนาะ <laughs> โอ้ เหตุผลธรรมดาได้นี่เนาะมันต้องมีระบบเซฟตี้ครับในมีถุงมือมีหมวกอะไร
เออ
อ่า
อ่าก็ไม่ยากเลยแก้ไขให้ไม่ยากครับบ้านตัว
จัดไปจัดไป จะได้เกิดสร้างเกิดขึ้นได้มั้ยนี่ อ่าตอนนี้ก็ฮอดเวลาตรวจสอบเนาะอ่าความเรียบร้อยว่าหม่องไรมันที่มันพังก็ ตรวจสอบ เอา
เท่เบิร์ด
ตอนนี้กางออกเบิ่งเนาะว่ามันโอเคบ่ใส่งานแบบเรียบร้อยดีบ่เนาะ ได้ให้สร้างเพิ่นเบิ่งเบิ่งตรวจสอบเบิ่งว่ามันเป็นจังได ตะพานบ่ ซองหันซองหนีเนาะโยเขาเออ <laughs> คือเป็นคือ เอาเบิ่งเลย
จระบีเนาะเขาใส่เนาะ
อืม แน่นอนแน่นอนเนาะ แน่ถือว่าเป็นความรู้อีกอย่างหนึ่งเนาะทุกคนเนาะอ่าเฮ็ดงานอาหารอาหารนี่ก็บ่ธรรมดานะได้เป็นสร้างนะเนี่ย ใส่เข้าไป น้ำตา
ข้างหน้านี่ปกติไว้บ่
ข้างหน้าปกติอยู่เนาะ
อืม
บ่ได้แจ้งสอบหยังตัวนั้นมีแต่ประตูหั่นแหละข้างหลัง ฮะลงผลงานนะ โอ้ โอเคโอเค งามงามงาม บรรยากาศทั้งหลังหาดเนาะทุกคนเนาะเนี่ย ข้างหลังหาดก็เป็นถนนเนาะถนนน้อย หน้าห้างก็สิเป็น โรงแรมเนาะทุกคนเนาะอ่าตรงข้ามนี่ก็เป็นโรงแรมเนาะ คือว่าโอ้ ใกล้ความเจริญมันซะ
ตัวนี้เลยร้านออก
อ่าจุดใดอีกคนน่ะ
โอ้ตัวนี้ได้เปลี่ยน
หืมมันมีตัวสำรองอยู่บ่
มีสี่ตัว
เปลี่ยนแล้ววะ
มันไม่พอไหลบ่เปลี่ยนเหรอ
มันเป็นหูอยู่
ฮะ
มันเป็นหูอยู่มันเปลี่ยนออกแล้ว มันแน่นอยู่แต่
มันคือเรื่องมันจอจอถนัดเลย มีสี
มันเป็นหูใหญ่
เออ
บอกเขาอันนั้นมั้งเขาแกะออก
เอา
เขาแกะออกฮะ
โอ้เจ็บคนตายได้ทาง
อ่ะ นั่นแหละเขาง้างออกเรื่อยไม่ใช่มันเป็นยังไง
มีคนที่เสื้อเนี่ย
เออ
คนเสื้อเสื้อไม่ได้
เขาง้างออกเรื่อย นั่นว่าเขาตัดแบบห้อยเสือมันก็บ่เป็นอย่างสันสิโบโบแบบนั้นเนี่ย
อ้าวผ่าน ไป
อันนี้เป็นสร้างเก่าเขาเห็นเนาะทุกคนเนาะ สร้างเก่าเห็น
ขอบคุณสั่งไหมเนาะ
เขาต้องเลยมาปรับปรุงใหม่เนาะ
อันเนี้ย
ฮะ
เดี๋ยวตัวอย่างกลางออกแล้วก็ประมาณนี้เนาะ อันนี้เป็นห้อยที่เขาเสื่อมแต่ก่อนเนาะทุกคนเนาะ มันบ่อยู่ ไม่รู้ว่าต้องมาแปลงใหม่ครับมันใส่ตัวนี้เนาะ ลงถึง อ๋อตอนนี้ก็เปลี่ยนจุดแล้วเนาะอ่ามาสอมประตู นี่
เอาไปง่ายตู้เย็นตู้เย็น
เออ ว่าเฮ็ดไปแน่น้อยหนึ่งบ่ได้ถ่ายนะทุกคนเนาะ เพราะว่า บ่ค่อยสะดวกปานใด
เฮ็ดแนวไทยแนว
เออเฮ็ดน้ำถ่ายน้ำบ่แล้วขาตั้งกล้องมันเนาะก็เลยบ่ค่อยถนัดปานใด เตรียมอุปกรณ์เนาะ
ตัดเดี๋ยวเราเสื่อมตัวนอกก่อนก็ได้
รับจอบรับจอบ
อันนี้ตัด ตัดออกบ่มันบ่ลงบ่
เบียร์สามกัวโทษนาวะ
ฮะตัวนี้ เอา ตัดได้บ่ ตัดตรงไหนบ่ คือบ่ได้ยินเสียงเงียบๆหยาบๆจ้ะ ไว้แล้วว่ะ
ก็ตัด
ได้บ่ได้บ่
ยกกันนี่ได้นี่
อายกยกไปถึงอายกไปท่าจ้ะ
ยกคือไปให้มันลอยนี่ หอยมันติดแห้งเด้อ
สิเสื่อมด้วยบ่ เราเอาของมาลองไว้ก่อนนะ
ลองมาเด้อบ่ลองมาได้
เอาหินใหญ่ๆก็ได้
สูงหมดบ่วะ
เฮ้ยพอดีเลยฮะ
อุ้ยเป๊ะ
บ่ติดทั้งเครื่องบ่หัวหน้า
ติดบ่
อย่าปิด
บ่ติดเนาะ
ติดล่างรวมนี่ไหน
ฮะ
อยู่บ่ไปแล้ว
ติดบ่
แต่ว่ารอรออย่างเอียงอย่างนั้นนึง เอียงมันเหนื่อยมาก
ได้นะได้ด้วยได้ด้วย เชื่อกัน
โอเคบ่
ได้แล้ว มามามา
เป็นหยังดอก
ได้ เอาว่าถุงมือ บ่เมื่อ ถุงมือพานอน โอ้ยแม่มึงเอ้ย หน้ามึงเงินแต่วะ
ไปจัดการ หน้ากากยังนี่ไอรอนแมนบ่ โอ้บรรยากาศเนาะ
ทางเขาเขาเลยบอกให้น้ำมองโอ้ย
โอ้ แม่งดี
นี่แต่ตัวน้ำออกเองแล้วเอาเขาไปไว้ เอาแล้วอ่ะ อืมระวังระวัง
เนี่ย เรียบร้อย
อันกินจะได้มาเลย เครื่องมันคืองาออกนะ
เออรู้มึงว่า
เออดึงไงเลยเราเขาอยู่เขา
เออ
อ่ะคลิปนี้ก็สิมีเท่านี้เนาะทุกคนเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนี่ยเด้อ คลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะ คลิปหน้าพอกันใหม่เด้อทุกคนเด้อ บ๊ายบาย